สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาที่ผมจะนำมาพูดคุยกันภายในวันนี้ก็คงไม่ต้องเดากันแล้วแหละดูจากหน้าปกแล้วก็กระแสเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าผมต้องทำคลิปเกี่ยวกับอะไร นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Spider-Man ต้อนรับตัวอย่างใหม่ของ Spider-Man No Way Home ที่ในที่สุดก็ได้ปล่อยออกมา โดยอย่างที่พวกเราก็น่าจะเห็นกันในตัวอย่างแล้วนะว่าความหวังที่จะเป็นผู้กอบกู้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในระดับ Multiverse อย่าง Doctor Strange หรือหมอแปลกของเรา แทนที่ตัวเขาจะต่อต้านแต่ตัวเขากลับเข้าร่วมแล้วก็เป็นคนละเลงสร้างความวุ่นวายในระดับ Multiverse ขึ้นมาซะเองเลยดีกว่า เราจะไม่ปวดหัวกับปัญหาที่ตามมาถ้าหากว่าเราเป็นต้นตอของปัญหาเสียเอง ความคิดนี้ก็อาจจะเป็นความคิดที่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำของตัวหมอก็ได้นะหลังจากได้ร่วงรู้ถึงความเป็นไปใน Multiverse พวกเราก็จะได้เห็นเนื้อหาต่อจากในตอนจบของ End Credit ใน Spider-Man Far From Home นะหลังจากที่คนทั้งโลกได้รู้ว่าปีเตอร์ ปาร์เกอร์คือ Spider-Man จากแผนการสุดท้ายที่ก็คาดว่าน่าจะไม่ท้ายสุดของตัว Mysterio ด้วยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากการถูกเปิดเผยตัวตนแบบนี้จึงทำให้ดูท่าทีแล้ว Spider-Man หรือปีเตอร์ ปาร์เกอร์ของเราก็น่าจะจนปัญญาแล้วจริงๆ จึงทำให้คนที่โลดแล่นอยู่ในโลกแล้วก็เชื่อในตรรกะของวิทยาศาสตร์อย่างปีเตอร์ ปาร์เกอร์ของเราจะต้องมาหาที่พึ่งพิงเกี่ยวกับไสยศาสตร์อย่างสายมูเตลูของด็อกเตอร์สเตรนจ์ด้วยการขอให้หมอเนี่ยใช้พลังเวทของตัวเขาในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการแทรกแซงความคิดของผู้คนทำให้ผู้คนลืมว่าเขาคือ Spider-Man แล้วหมอก็ดัน friendly แบบเอออตามไปว่าเออเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนความเป็นจริงให้นะเอาเป็นว่าเชื่อใจฉันได้เลยไอ้หนู แล้วก็วิงตาให้หนึ่งที ปิ้ง และนี่แหละครับมันก็คือจุดเริ่มต้นความวุ่นวายของ Spider-Man No Way Home ที่อาจจะมีการเชื่อมโยงไปยังเรื่องราวของ Multiverse ที่ Marvel กำลังเปิดจักรวาลอยู่ ซึ่งเหตุการณ์ที่คนทั้งโลกได้ร่วงรู้ว่า Spider-Man คือปีเตอร์ ปาร์เกอร์แบบทั้งโลกรู้เลยนะครับในครั้งหนึ่งใน comic มันก็เคยได้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันแถมแนวทางการแก้ไขปัญหาของ Superhero สายวิทยาศาสตร์อย่าง Spider-Man ที่ดันไปเลือกพึ่งพาเกี่ยวกับสายเวทเหตุการณ์อะไรแบบนี้ใน comic เองมันก็เคยเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนั่นก็คือในเรื่องราวของหัวเล่มที่ชื่อว่า Spider-Man One More Day เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากความวุ่นวายใน Civil War ครั้งแรกที่ตัว Spider-Man ได้เข้าร่วมกับทางฝั่งของ Iron Man ก่อนที่จะมาเปลี่ยนอยู่ฝั่งของกัปตันในตอนท้าย ซึ่งในตอนแรกที่เขาอยู่กับทางฝั่ง Iron Man โทนี่ก็เป็น back ให้เขาเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเข้าร่วมกับฝั่งเขาเนี่ยตัวเขาจะช่วยดูแลครอบครัวของปีเตอร์ให้ ซึ่งก็อย่างที่เราก็น่าจะรู้กันว่าในช่วงยุคนั้นฐานะการเงินของตัว Spider-Man ก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ามีน้อยกินน้อยกันเลยทีเดียวเมื่อมีป๋าบอกว่าจะมา support ให้แบบนี้จึงทำให้เขายอมเข้าร่วมและเปิดเผยตัวตนต่อหน้าสาธารณชนว่าตัวเขาคือปีเตอร์ปาร์เกอร์เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวอย่างตัวป้าเมย์แล้วก็ตัว เอ็ม เจ ในตอนนั้นที่ทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างไรก็ตามการเป็นฮีโร่ที่เปิดเผยตัวตนต่อสาธารณชนมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อเสียเนื่องจากที่ว่าตัว Spider-Man เป็น Superhero ที่ต่อให้เจอวายร้ายต่อกี่คนต่อกี่คนเขาก็ไม่เคยที่จะฆ่าใครจับส่งคุกยัดตารางอย่างเดียวจึงทำให้มีคนที่เคียดแค้น Spider-Man อยู่มากโข ดังนั้นแล้วเมื่อพวกมันรู้ว่าตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนพวกมันจึงต้องการที่จะเล่นงานตัวสไปเดอร์แมนแต่ในครั้งนี้ก็จะไม่ได้เล่นงานที่ตัวปีเตอร์ตรงๆแต่ว่าเล่นงานที่ครอบครัวสิเพราะถ้าหากว่าเราทำอะไรตัวสไปเดอร์แมนไม่ได้พวกเราก็เล่นงานคนที่มันรักและก็แคร์ดีกว่ามันดูชั่วกว่ากันเยอะ หนึ่งในนั้นเลยก็คือการที่ตัววิลสันฟิสหรือคิงพินได้ทำการส่งนักฆ่ามาเพื่อที่จะสังหารตัวปีเตอร์ในตอนที่อยู่กับครอบครัวแต่ทว่าก็ดันพลาดและทำให้ป้าเมย์โดนลูกหลงแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอาการปางตาย ในตอนนั้นด้วยการที่อะไรหลายอย่างมันก็ไม่ค่อยสู้ดีนักทั้งฐานะทางการเงินฝั่งไอรอนแมนที่พ่ายแพ้และก็อายุของป้าเมย์ด้วยปัจจัยอะไรต่างๆนานาเหล่านี้มันจึงเป็นการยากมากที่ในตอนนั้นปีเตอร์จะสามารถยื้อชีวิตของป้าเมย์เอาไว้ได้ ในตอนนั้นเขาได้พยายามขอความช่วยเหลือจากฮีโร่หลายต่อหลายคนรวมไปถึงไอรอนแมนที่ในตอนนั้นสถานะก็ไม่ค่อยสู้ดีเนื่องจากความพ่ายแพ้และก็ผิดพลาดที่เขาได้ทำลงไปในเหตุการณ์ซีวิลวอร์ แต่ด้วยความที่ว่าป๋ารับปากไว้แล้วว่าจะดูแลปีเตอร์และครอบครัวแม้ว่าในตอนนี้ฐานะทางการเงินและก็ชีวิตของเขาเองก็รันทดไม่ต่างอะไรกับปีเตอร์แต่ป๋าก็ได้มอบเงินส่วนหนึ่งที่เขามีเพื่อให้ปีเตอร์เอาไปรักษาป้าเมย์แต่ดูเหมือนว่าเพียงแค่มีเงินอย่างเดียวมันก็จะไม่สามารถยื้อชีวิตป้าเมย์เอาไว้ได้เพราะว่าอาการบาดเจ็บมันก็สาหัสเกินไปผนวกกับอายุของป้าเมย์ที่มากแล้ว ปีเตอร์ที่ไม่มีทางเลือกก็เลยได้ไปพึ่งพาเกี่ยวกับเรื่องราวของไสยศาสตร์อย่างการเดินทางไปหาตัวด็อกเตอร์สเตรนจ์เหมือนในตัวอย่างของ Spider-Man No Way Home เลย ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือใน comic หมอจะมีความสุขุมรอบคอบแล้วก็ไม่ร้อนวิชาเหมือนในตัวอย่างที่เราได้เห็นกันนะนะว่าอยู่ๆก็ตอบรับคำของปีเตอร์ใช่เลย โดยหมอก็ได้ให้ความช่วยเหลือด้วยการติดต่อไปยังผู้ทรงปัญญาในแขนงต่างๆนะครับแต่ทว่าก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสามารถช่วยป้าเมย์ได้เลย แต่ดูเหมือนว่าปีเตอร์ก็ยังคงไม่ยอมแพ้และต้องการที่จะใช้เวทมนต์ที่มีพลังในการเดินทางข้ามเวลาเพื่อส่งตัวเองกลับไปยังอดีตและแก้ไขสถานการณ์ในจุดนั้นนะครับแต่ทว่าตัวหมอก็ได้มาห้ามเอาไว้เสียก่อนเพราะเหตุนี้แหละครับตัวหมอแปลกในตัวอย่างของ Spider-Man ถึงดูแปลกๆอะหมอแกดูร้อนวิชาแล้วก็ไม่รอบคอบเหมือนที่เรารู้จักกันเลยอะนะ โดยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปหมอก็ได้พูดกับปีเตอร์เป็นครั้งสุดท้ายว่าสิ่งเดียวที่ปีเตอร์ในตอนนี้ควรทำเลยก็คือ คือฉันก็ช่วยอะไรนายมากไม่ได้แต่ว่าสิ่งเดียวที่ฉันบอกได้แน่ๆเลยก็คือในตอนนี้นายควรที่จะยอมรับนะแล้วก็อยู่กับเธอในช่วงวาระสุดท้ายซะนะปีเตอร์ ในช่วงระหว่างเดินทางกลับไปหาป้าเมย์และจมดิ่งสู่ความสิ้นหวังก็ได้มีเด็กหญิงปริศนาคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเธออาจจะหาทางช่วยป้าเมย์แล้วก็ปีเตอร์ให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ในตอนนี้ได้นะซึ่งเด็กหญิงคนนี้เลยก็คือตัวเมลฟิสโตเจ้านรกผู้มักจะถูก blame ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรในหนังเรื่องใหม่ๆหรือซีรีส์เรื่องใหม่ๆของทางมาเวลเมลฟิสโตมักจะถูกโดนโทษตลอดนะว่าน่าจะเป็นคนที่ทำ เมลฟิสโตได้ปรากฏตัวขึ้นมาและยื่นข้อเสนอให้กับตัวปีเตอร์ว่าปีเตอร์ต้องทำสัญญากับตัวมันเนื่องจากที่ว่าในตอนนี้มันเป็นเพียงแค่คนคนเดียวที่จะสามารถช่วยชีวิตป้าเมย์ได้ แม้ว่าโดยปกติแล้วเมลฟิสโตก็มักจะทำการแลกเปลี่ยนข้อเสนอกับดวงวิญญาณของผู้ที่ทำสัญญากับมัน แต่สิ่งที่ตัวเมลฟิสโตต้องการในครั้งนี้กลับไม่ใช่ดวงวิญญาณของปีเตอร์ แต่ว่าคือความสุขที่เขามี ความสุขที่เกิดขึ้นมาจากความรักอันบริสุทธิ์ที่อยู่กับตัวแมรี่เจนวัตสัน เนื่องจากในมุมมองของตัวเมลฟิสโตแล้วความรักของตัวแมรี่เจนแล้วก็ปีเตอร์ปาร์เกอร์มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มาก เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขอันบริสุทธิ์ที่นับพันปีจะมีครั้ง ดังนั้นแล้วมันจึงต้องการความรักและก็ความสุขในจุดนี้เป็นสิ่งแลกเปลี่ยนในการช่วยเหลือชีวิตของตัวป้าเมย์จะเรียกง่ายๆว่าตัวมันหมั่นไส้ความรักของ เอ็ม เจ กับตัวปีเตอร์ก็ไม่ผิดนักหรอกครับ ซึ่งสัญญานี้เมื่อทำการแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ป้าเมย์ที่กำลังจะตายตอนนี้ก็จะกลับมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงส่งความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตหลังแต่งงานและก็ความรักที่ทั้งสองมีให้ต่อกัน สิ่งเหล่านั้นที่มันได้เกิดขึ้นมันก็จะหายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลก ทั้งสองคนจะต้องเริ่มทำความรู้จักกันใหม่ตั้งแต่หนึ่ง และนอกจากความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของทั้งสองคนที่จะหายไปแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองคนจะจำไม่ได้แม้ว่ามันจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความรักของทั้งสองเลยก็คือเรื่องราวการทำสัญญาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ โดยแน่นอนว่าข้อเสนออะไรแบบนี้มันช่างยากต่อการปฏิเสธเนื่องจากที่ว่าทั้งตัวปีเตอร์แล้วก็ตัว เอ็ม เจ ก็รักป้าเมย์ทั้งคู่ และเมลฟิสโตก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นที่จะให้ทำสัญญาเลยทันที เพราะว่ามันก็ได้ให้เวลาทั้งสองคนกลับไปคิดก่อนถึงเวลาเที่ยงคืนของวันต่อไป ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ายังไงซะป้าเมย์ก็ยังเป็นคนที่ทั้งสองคนรักอยู่ดี ดังนั้นแล้วเพื่อช่วยชีวิตคนที่ทั้งสองคนรักพวกเขาจึงสามารถยอมสละได้แม้แต่ความทรงจำที่ใช้ร่วมกันมา โดยหวังว่าแม้ทั้งสองคนจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ได้ แต่ว่ายังไงซะทั้งสองคนก็จะต้องกลับมาพบเจอกันและหลงรักกันอีกครั้งหนึ่งเป็นแน่ ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงเลือกที่จะทำสัญญากับตัวเมลฟิสโต แต่ทว่าก่อนที่สัญญาและก็พิธีจะเริ่มต้นขึ้น แมรี่เจนก็ได้ไปกระซิบอะไรบางอย่างกับตัวเมลฟิสโตเป็นเงื่อนไขการแลกเปลี่ยน เพื่อให้ตัวเมลฟิสโตทำการลบความทรงจำของคนทั้งโลกเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของสไปเดอร์แมน พวกเราเองก็ไม่รู้ว่า เอ็ม เจ ยื่นข้อเสนอและแลกเปลี่ยนอะไรไปกับตัวเมลฟิสโต แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเมลฟิสโตก็ยอมรับข้อเสนอในจุดนี้ และทำการลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของสไปเดอร์แมนที่ผู้คนนั้นรู้ รวมไปถึงการช่วยเหลือชีวิตของป้าเมย์ให้กลับมาสุขภาพแข็งแรงและรอดพ้นจากความตาย แต่ก่อนที่ทั้งสองคนจะลืมเรื่องราวทั้งหมดที่มันได้เกิดขึ้นในจุดนี้เมลฟิสโตมันก็ได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจอะไรบางอย่างเป็นการเยาะเย้ยครั้งสุดท้ายก่อนที่ตัวปีเตอร์จะลืมเรื่องราวทุกอย่างเลยก็คือร่างจำแลงที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มันใช้ในการเข้าหาปีเตอร์ แท้ที่จริงแล้วเด็กคนดังกล่าวเลยก็คือลูกสาวของปีเตอร์แล้วก็ เอ็ม เจ ที่ควรจะได้เกิดขึ้นมาหากว่าทั้งสองคนปฏิเสธข้อเสนอของเมลฟิสโต แต่ในเมื่อทั้งสองคนเลือกที่จะทำสัญญากับมันจึงทำให้ตัวตนของลูกที่ควรจะได้เกิดขึ้นมาคนนี้ก็ได้หายไป ในวันรุ่งขึ้นนั้นตัวปีเตอร์และก็ เอ็ม เจ เป็นคนที่ไม่รู้จักกันในทั้งสองคนก็จำเหตุการณ์การทำสัญญากับปีศาจที่เคยทำลงไปไม่ได้เลย และแล้วจนมาถึงในปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่าสัญญาที่ตัว เอ็ม เจ ได้ยื่นข้อเสนอในการลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวตนของ Spider-Man ไปกับเมลฟิสโตเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยนะเนื่องจากที่ว่าเจ้าตัวเองก็จำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้นแล้วคนเดียวที่รู้ถึงเงื่อนไขในจุดนี้ก็คงจะมีเพียงแค่เมลฟิสโตแต่ว่าท่าทีแล้วมันก็คงจะไม่บอกเราง่ายๆหรอก กระทั่งหลังจากเหตุการณ์ One More Day ที่เกิดขึ้นใน สองพันเจ็ด พอมาในปี สองพันสิบ Marvel ก็ได้ทำการเล่าเรื่องขยายความถึงความเป็นไปเพิ่มเติม ว่าการทำสัญญาเพื่อเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงกับปีเตอร์และ เอ็ม เจ ตัวเมลฟิสโตของเราได้แทรกแซงความเป็นจริงในรูปแบบใดบ้างในเรื่องราวที่มีชื่อว่า One Moment in Time ที่ทำให้ทุกคนก็ลืมว่าตัวตนที่แท้จริงของ Spider-Man เป็นใครและตัวป้าเมย์ก็รอดจากความตาย ชีวิตการแต่งงานของ เอ็ม เจ และก็ตัวปีเตอร์ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เริ่มต้นกันด้วยข้อสงสัยแรกเลยก็คือสิ่งที่ตัว เอ็ม เจ กระซิบบอกกับเมลฟิสโตมันเหมือนจะเป็นคำพูดประมาณว่าเมลฟิสโตก็น่าจะรู้ดีว่าการแลกชีวิตแต่งงานของพวกเขากับชีวิตของป้าเมย์เนี่ยยังไงซะปีเตอร์ก็คงไม่มีวันทำหรอก แต่ว่าฉันก็ขอให้เขาทำดังนั้นแล้วนายช่วยปล่อยเวลาให้เขาได้พักได้ไหม ซึ่งในจุดนี้ผมเองก็ไม่เข้าใจในยาที่ตัว เอ็ม เจ ต้องการจะสื่อกับเมลฟิสโตนะ และก็ไม่แน่ใจด้วยว่านี่เป็นข้อตกลงที่ทำให้ตัวเมลฟิสโตยอมลบตัวตนของสไปเดอร์แมนออกจากความคิดของผู้คนหรือเปล่า ส่วนข้อสงสัยที่สองเลยก็คือทำไมชีวิตแต่งงานและก็ความรักของตัวปีเตอร์และ เอ็ม เจ ถึงดูไม่เคยเกิดขึ้น นั่นก็คือเราจะต้องย้อนกลับไปในสมัยตอนที่ เอ็ม เจ และก็ปีเตอร์แต่งงานกัน เมลฟิสโตหลังจากที่ได้ทำสัญญามันก็ได้ทำการเข้าแทรกแซงเหตุการณ์ในจุดนี้ ด้วยการจัดฉากให้ตัวสไปเดอร์แมนต้องรับมือกับวายร้ายอย่างหนัก แล้วก็เป็นศึกอันยาวนานของตัวเขาในยามค่ำคืน เรียกได้ว่ามันเป็นศึกหนักยามค่ำคืนจนทำให้ในเช้าวันรุ่งขึ้นปีเตอร์ก็หมดสภาพแล้วก็ไม่สามารถไปงานแต่ง ส่งผลให้งานแต่งของตัวปีเตอร์และก็ เอ็ม เจ ล่มแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้น แม้ว่า เอ็ม เจ จะเข้าใจว่าเหตุผลที่ปีเตอร์ไม่สามารถมางานแต่งได้เป็นเพราะว่าเขาหมดสภาพหลังจากการรับศึกหนักกับวายร้าย แต่เธอก็จะไม่ยอมจัดงานแต่งกับเขาอีกรอบหนึ่งหากว่าตัวปีเตอร์ยังคงเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ ซึ่งตัวปีเตอร์ก็ไม่สามารถเลิกเป็นสไปเดอร์แมนได้จึงทำให้ทั้งสองคนเลิกกัน อย่างไรก็ตามไม่นานนักทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีกัน แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็ม เจ อยากจะมีลูกสาวกับปีเตอร์นะ จุดต่อมาเลยก็คือการรอดชีวิตของป้าเมย์คือหลังจากที่เมลฟิสโตเข้าแทรกแซงเหตุการณ์ จุดนี้มันก็จะมีเรื่องราวคล้ายคลึงกับใน One More Day ที่ป้าเมย์บาดเจ็บปางตายและปีเตอร์ก็อับจนหนทาง แต่ด้วยความที่ว่าในตอนนี้เมลฟิสโตก็คงไม่ต้องการดวงวิญญาณของป้าเมย์แล้วจึงทำให้ป้าเมย์สามารถมีใจฮึดสู้และก็รอดชีวิตมาได้ จุดที่สี่เลยก็คือการลบตัวตนของสไปเดอร์แมนนั่นก็คือการที่เมลฟิสโตปลอมตัวเป็นคนส่งข่าวของตัวคิงพินที่ไปรายงานว่าการลอบสังหารปีเตอร์และก็ครอบครัวล้มเหลวจึงทำให้ตัวคิงพินจำเป็นต้องส่งนักฆ่ากลุ่มใหม่มาสังหารปีเตอร์ เหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้ตัว เอ็ม เจ ของเราได้รับบาดเจ็บสาหัสและปีเตอร์ก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากหมอหมายถึงหมอผีนะครับอย่างตัวด็อกเตอร์สเตนหมอแปลกก็ได้ทำการใช้เวทมนต์รักษาตัว เอ็ม เจ แล้วปีเตอร์ก็เริ่มฉุกคิดว่าควรจะให้ตัวด็อกเตอร์เนี่ยช่วยเขาด้วยการลบความทรงจำของคนทั้งโลกเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของสไปเดอร์แมน ตัวหมอจึงได้ขอเวลาไปปรึกษากับตัวโทนี่สตาร์และก็รีดริชาร์ดผู้ที่มีส่วนร่วมกับเหตุผลที่ทำให้ปีเตอร์เปิดเผยตัวตน พวกเขาทั้งสามคนเห็นด้วยว่าผลจากการตัดสินใจที่ให้ปีเตอร์เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันมีผลร้ายมากกว่าผลดี ดังนั้นแล้วหมอแปลกควรจะใช้เวทมนต์แทรกแซงความคิดของผู้คนให้ลืมตัวตนของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ไม่เว้นแม้แต่พวกเขาทั้งสามคน แน่นอนครับว่าคนที่จะลืมไปด้วยก็รวมไปถึงตัว เอ็ม เจ ด้วยเช่นกัน ในระหว่างการทำพิธีตัวปีเตอร์ก็ไม่ต้องการให้ เอ็ม เจ ลืมตัวตนที่แท้จริงของเขาจึงได้ทำการลากเธอเข้ามาในวงสายเวทที่ป้องกันผลจากเวทมนต์ดังกล่าว เมื่อการทำพิธีเสร็จสิ้นจึงทำให้คนทั้งโลกนั้นลืมตัวตนว่าตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมนยกเว้นตัวปีเตอร์แล้วก็ เอ็ม เจ ที่จำเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไรก็ตาม เรื่องราวในจุดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดูแปลกๆไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นความทรงจำปรุงแต่งที่ตัวเมลฟิสโตสร้างขึ้นมาเองก็เป็นได้แต่ที่แน่ๆเลยก็คือหลังจากจบเหตุการณ์ในครั้งนี้ตัวปีเตอร์แล้วก็ เอ็ม เจ ก็ตัดสินใจที่จะห่างกันสักพักแล้วก็ทำเป็นไม่รู้จักกัน ซึ่งการที่เมลฟิสโตได้ทำการเข้าแทรกแซงความเป็นไปในอดีตหลายต่อหลายอย่างจึงทำให้เรื่องราวนับตั้งแต่การทำสัญญาได้เริ่มต้นขึ้นมันก็เป็นเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงขนาดย่อมจึงทำให้นับตั้งแต่เหตุการณ์ของ One More Day มันก็ได้มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปบ้างอาทิเช่นหลักๆเลยก็คือการที่นอร์แมนออสบอร์นกรีนกอบบินยังคงมีชีวิตอยู่ ดังนั้นแล้วเมื่อฟังเรื่องราวในจุดนี้หลายๆคนก็อาจจะเริ่มเห็นเค้าลางอะไรบางอย่างนะครับว่าเหตุการณ์ Spider-Man One More Day แม้ว่ามันอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆแต่ว่ามันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นต้นแบบของเหตุการณ์ใน Spider-Man No Way Home ที่ฮีโร่สายวิทยาศาสตร์อย่างตัว Spider-Man ต้องหันไปพึ่งพาไสยศาสตร์เพื่อแก้ไขปัญหานะครับโดยแทนที่จากตัวเมลฟิสโตเป็นตัวหมอแปลกแทนและโยงเข้ากับประเด็นความต่อเนื่องของ Multiverse ที่ในตอนนี้ เอ็ม ซี ยู ก็เริ่มที่จะโฟกัสประเด็นนี้กันแล้วดังนั้นแล้วแม้ว่าอาจจะไม่สามารถอ้างอิงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมก็มีความรู้สึกนะว่ามันมีเค้าลางเหมือนกัน ว่าในตอนจบของ Spider-Man No Way Home มันก็น่าจะจบแบบปวดใจคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Spider-Man One More Day เลย และในระหว่างที่ผมกำลังหาข้อมูลเพื่อมาทำคลิปนี้ผมก็ได้ไปเจอข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะมันก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการปกปิดตัวตนของ Spider-Man ในสมัยก่อนหรือในรูปแบบคลาสสิก ถึงแม้ว่าในยุคปัจจุบันนี้ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทั้งในเวอร์ชั่นของจักรวาลหนังและก็ในจักรวาลคอมิกมันจะเอื้ออำนวยให้ตัวปีเตอร์ของเราสามารถปกปิดตัวตนได้ง่ายขึ้นตัวเขาไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับการใส่ชุดหนังเป็นระยะเวลานานนะครับแต่ว่าเพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียวก็มีเทคโนโลยีนาโนมาห่อหุ้มร่างกายแล้วก็มีชุดงอกออกมาเลยแต่ก่อนที่จะมาถึงความสะดวกสบายในยุคสมัยนี้ก่อนหน้านั้นปีเตอร์ก็ต้องพบเจอกับความยากลำบากในการปกปิดตัวตนที่เขาจำเป็นต้องสรรหาวิธีต่างๆนานาเพื่อรักษาตัวตนที่แท้จริงของเขาและปกป้องคนที่เขารักจากความอันตรายของการเป็นสไปเดอร์แมนซึ่งผมก็เห็นว่าข้อมูลในตรงนี้มันน่าสนใจและก็สามารถนำมารวมกับเรื่องราวการแก้ไขตัวตนภายในคลิปนี้ได้ดังนั้นแล้วพวกเราก็มาดูกันต่อเลยกับวิธีการปกปิดตัวตนในฉบับของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ในยุคสมัยคลาสสิกหรือในยุคก่อนกันดีกว่า วิธีที่หนึ่งเลยก็คือเขาจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของการเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ให้แตกต่างกับสไปเดอร์แมนซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับที่คลาร์กเคนต์หรือซูเปอร์แมนใช้เพราะว่านอกจากการที่เขาจะใส่แว่นในบางครั้งเพียงแค่แว่นอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่สามารถช่วยปกปิดตัวตนที่แท้จริงของสไปเดอร์แมนได้ดังนั้นแล้วปีเตอร์จึงจำเป็นต้องทำอะไรมากกว่านั้นนั่นก็คือการสร้างบุคลิกภาพของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ให้มันแตกต่างกับตัวสไปเดอร์แมนในชนิดที่ว่าไม่มีใครจะสามารถคาดเดาได้ว่านี่คือคนคนเดียวกันเช่นการที่ทำให้ตัวเองดูอ่อนแอแล้วก็ดูไม่ค่อยสู้คนเป็นคนที่ดูเงียบๆมีโลกส่วนตัวสูงซึ่งในจุดนี้มันจะเป็นเพียงแค่เฉพาะกับคนที่ไม่ได้สนิทด้วยนะถ้าเกิดว่าคนที่เขาสนิทด้วยเขาก็พูดมากเหมือนเดิม character ในจุดนี้ถ้าหากว่าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกภาพเป็นตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ในเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์ที่ดูเป็นคนเงียบๆไม่สู้คนแล้วก็ดูว่าจะคิดอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา แตกต่างกับตัว Spider-Man Superhero ผู้เป็นที่รักของชาวเมือง ผู้มีความแข็งแกร่งพึ่งพาได้อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย นี่ยังไม่นับรวมกับในเวอร์ชั่นแบบอื่นนะครับที่ตัว Spider-Man ของเราเป็นฮีโร่ช่างจ้อที่พูดมาก จากความแตกต่างที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้จึงทำให้น้อยคนที่จะคิดได้เลยนะว่าแท้ที่จริงแล้วปีเตอร์ปาร์เกอร์คือ Spider-Man ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คนอ่านหรือคนดูอย่างเรา เพราะว่าใครหลายคนก็อาจจะไม่คิดว่าเพื่อนของเขาที่ดูมีความเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็ดูเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แท้ที่จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะเก็บซ่อนตัวตนที่ยิ่งใหญ่อะไรบางอย่างภายใต้หน้ากากของความเป็นคนไม่สู้คนก็ได้ ซึ่งในบรรดา Spider-Man ในเวอร์ชันของคนแสดงที่หากว่าเราจะอ้างอิงผู้ใช้เทคนิคนี้ได้โดดเด่นมากที่สุดเลยก็คงจะเป็น Spider-Man ในเวอร์ชันของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ที่ในตอนที่เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์เขาก็จะดูเป็นเด็กเรียนเด็กเนิร์ดที่ดูเงียบๆแต่ว่าพอเป็น Spider-Man ก็เป็นคนพูดมากพูดไม่หยุด ซึ่งเมื่อพูดถึงอะไรที่ภายนอกดูเรียบง่ายแต่ภายในกลับแข็งแกร่งอย่างคาดไม่ถึงเลย มันก็คงจะเหมือนกับ OPTHUS Zero แว่นกรองแสงที่นิยมใช้กันในหมู่เกมเมอร์ตัวแว่นมาพร้อมกับเลนส์ถนอมสายตา Retina X Amber ที่ป้องกันแสงสีฟ้าจากการจ้องจอคอมเป็นเวลานาน ป้องกันรอยขีดข่วนตกและไม่แตกอีกทั้งกรอบแว่นก็ยังมีขนาดที่เบาและบางที่สุดในโลก แถมตัวกรอบแล้วก็ขาแว่นก็มีความยืดหยุ่นจึงทำให้มันตกแล้วก็ไม่แตก ใส่สบายไม่เจ็บหูแม้ว่าจะใส่หูฟังเป็นระยะเวลานานเนื่องจากที่ว่าเป็นแว่นที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะ ดังคำนิยามว่าอึดถึกทนแต่อ่อนโยนกับสายตาคุณ หากใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง OPTHUS และก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด HERO เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยล่ะ ต่อมาพวกเราก็มากันที่วิธีที่ สอง เลยก็คือการออกแบบชุดเพื่อจุดประสงค์ในการปกปิดตัวตนโดยเฉพาะ Spider-Man เป็น Superhero ที่ทำของเอามาย้อมขายหมายถึงมีชุดเอาไว้ในสถานการณ์ต่างๆแตกต่างกันออกไป เรียกได้ว่าสำหรับตัว Spider-Man แล้วเขาเป็น Superhero ที่ทั้งในหนังและก็ comic มีชุดเอาไว้ใช้เปลี่ยนเยอะมาก แม้ว่าแต่ละชุดจะมีทั้งดีไซน์ความสามารถและก็เอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกชุดจะมีเหมือนกันเลยก็คือจุดประสงค์ในการสร้างเพื่อใช้ในการปกปิดตัวตน สังเกตได้ว่าทุกชุดของเขาจะเป็นชุดที่มีการปกปิดเรือนร่างไม่ให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งเห็นออกมาแบบชัดเจน หรือง่ายๆก็คือคุมทั้งตัวนั่นแหละครับ เนื่องจากที่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบ เพราะอย่างที่เราก็รู้กันว่าการเป็นสไปเดอร์แมนมันเป็นงานที่ยากแล้วก็อันตรายแบบสุดๆ ยิ่งเจ้าตัวเป็นคนที่ไม่ฆ่าวายร้ายแล้วด้วย ดังนั้นแล้วการปกปิดตัวตนมันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นการปกป้องตัวตนของตัวเขา แต่จุดประสงค์ที่สำคัญในการปกปิดเลยก็คือการปกป้องคนที่เขารักมากกว่า เหตุนี้เองจึงทำให้ชุดของ Spider-Man ทุกชุดจะเป็นชุดที่มีความปกปิดมิดชิด คลุมหน้าคลุมตาปิดตาใส่ถุงมือใส่ถุงเท้านะครับ เรียกได้ว่าปิดมิดชิดกันเลยทีเดียวตามจุดประสงค์ที่เจ้าตัวได้สร้างชุดนี้ขึ้นมานั่นเอง เพราะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆเพียงแค่ลายนิ้วมือไม่ก็ม่านตาเนี่ยก็อาจจะสามารถสาวมาถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ ดังนั้นแล้วมันต้องปิดให้มิดชิด พี่ครับพี่ครับ แล้วทำไม Stealth Suit ใน Spider-Man Far From Home มันถึงใส่ถุงมือเปิดนิ้วหรอครับผม เออเออเอออาจจะเป็นเพราะว่านั่นไม่ใช่ Spider-Man แต่เป็น Night Monkey แล้วทำไม Spider-Man ใส่ถุงมือแล้วแต่ว่าสามารถปีนกำแพงได้อะครับ สำหรับจุดนี้มันก็ง่ายมากครับ <laughs> มันคือการ์ตูน เพราะ comic ในยุคก่อนมันก็ได้มีการอธิบายเกี่ยวกับทำนองที่ว่าปลายนิ้วมือของตัว Spider-Man น่ะมีการเหนี่ยวนำทางอะตอมอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่ทำให้ถึงแม้ว่าเขาจะใส่ถุงมือแต่ก็สามารถยึดติดกับกำแพงได้ หรือก็คือคล้ายๆกับแม่เหล็กส่วนในยุคปัจจุบันก็ได้มีการ support ว่าชุดของ Spider-Man แทบทุกชุดในยุคนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการ support พลังแมงมุมแล้วก็ตัว Spider Sense ของปีเตอร์โดยเฉพาะ วิธีที่ สาม ซึ่งในตอนนี้วิธีนี้เราก็อาจจะไม่ได้เห็นกันในยุคนี้แล้วนะครับ เนื่องจากที่ว่าในตอนนี้ปีเตอร์ก็มีเทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกมากขึ้น นั่นก็คือการที่เขามักจะซ่อนชุดแล้วก็อะไหล่ของชุดไว้ตามทั่วทุกมุมเมือง เพราะอย่างที่บอกไปว่าในช่วงแรกของ comic สไปเดอร์แมนเป็น Superhero ที่นอกจาก web shooter แล้วเขาก็แทบจะไม่พึ่งพาเทคโนโลยีอะไรเลย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงชุดที่เขาสร้างออกมาก็แทบจะไม่มีฟังก์ชันอะไรโดดเด่นนอกจากการปกปิดตัวตน ดังนั้นแล้วมันจึงมีหลายต่อหลายครั้งที่ SPIDER-MAN ได้เข้าต่อสู้กับวายร้ายจนถึงขั้นที่ชุดของเขาเสียหายหรือขาด ด้วยเหตุที่ว่าในตอนที่ชุดของเขาเสียหายก็อาจจะมีคนมาเห็นเขาและอาจจะร่วงรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ มันจึงทำให้ตัวเขาทำการ save ตัวเองในระดับหนึ่งด้วยการนำเอาอุปกรณ์และก็ชิ้นส่วนวัสดุในการซ่อมชุดไปไว้ตามมุมเมืองต่างๆ เพื่อที่ว่าตัวเขาจะได้สามารถนำเอามาเปลี่ยนหรือซ่อมแซมชุดได้ในยามจำเป็นที่ชุดของเขาเสียหาย แต่ว่าอะไรแบบนี้ในยุคหลังๆเราก็อาจจะไม่ได้เห็นแล้วอ่ะเนื่องจากที่ว่าความก้าวล้ำทางเทคโนโลยีอย่างที่ผมได้บอกไปอ่ะ วิธีที่ สี่ ซึ่งจะเป็นวิธีที่สืบเนื่องจากข้อก่อนหน้านี้เลยก็คือการที่เขาจะซ่อมแซมชุดด้วยตัวเอง คือด้วยความที่ว่าฐานะทางการเงินของ Spider-Man ในยุคก่อนมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ flow เหมือนในปัจจุบันนี้ แถมเขาก็ไม่ได้มีช่างเย็บชุดส่วนตัวเหมือนกับ Daredevil นะดังนั้นแล้ว มันจึงส่งผลให้ตัวเขาไม่สามารถส่งชุดของเขาไปซ่อมตามร้านต่างๆได้นะครับโดยทั่วไป เนื่องจากที่ว่ามันเสี่ยงต่อการที่ตัวตนของเขาอาจจะถูกผู้อื่นล่วงรู้ดังนั้นแล้ววิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือเขาจำเป็นต้องซ่อมชุดด้วยตัวเอง ในยุคสมัยก่อนใน comic เราจึงมีโอกาสได้เห็นหลายต่อหลายครั้งเลยที่ตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ต้องทำการเย็บชุดแล้วก็ซ่อมชุดด้วยตัวเขาเอง นอกจากทักษะการต่อสู้แล้วก็ Spider Sense ที่เขามีเฉียบคมแล้วเนี่ยอีกสิ่งที่เขามียอดเยี่ยมเลยก็คือทักษะการเย็บปักถักร้อยนี่แหละ เพราะว่าความเสียหายในบางครั้งนี่มันก็มากเกินไปกว่าการที่คนคนหนึงจะสามารถเย็บแล้วก็ซ่อมแซมได้แต่ว่าเขาก็สามารถซ่อมได้อะคือสุดยอดมาก วิธีที่ ห้า เขามักจะไปเปลี่ยนชุดในสถานที่ที่เขาสามารถขึ้นไปถึงได้เพียงแค่คนเดียว ข้อนี้ก็ง่ายมากเลยจะเป็นกิมมิคเดียวกับการที่ซูเปอร์แมนเข้าตู้โทรศัพท์ในยุคสมัยก่อนเพื่อเปลี่ยนชุดเป็นซูเปอร์แมน ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อย make sense สำหรับในยุคนี้ แต่ว่าตัวสไปเดอร์แมนของเราก็มีกิมมิคในจุดนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะฟังดูเข้าท่ากว่านั้นก็คือการที่สไปเดอร์แมนมีความสามารถในการปีนป่ายถูกใช่ไหมล่ะ แล้วก็สามารถโหนใยได้ เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ที่มีความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แล้วก็พลิ้วไหวดุจสายลม และสถานที่ยอดนิยมที่เขามักจะใช้ในการเปลี่ยนชุดถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตามตรอกซอกซอยที่ไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน นั่นก็คือบรรดาเหล่ามุมตึกสูงๆภายในเมืองที่ยากที่จะมีคนขึ้นไปได้ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่มีพลังในการปีนป่ายอย่างสไปเดอร์แมนจึงทำให้เขาสามารถขึ้นไปเปลี่ยนชุดในจุดๆที่ไม่มีใครขึ้นไปถึงได้ ฟังดูแล้วมันก็ make sense กว่าการที่ไปเปลี่ยนชุดในตู้โทรศัพท์แล้วไม่มีใครมองเห็นนะ และวิธีสุดท้ายที่เราก็ไม่อาจได้เห็นในเวอร์ชั่นของ Spider-Man Tom Holland เนื่องจากที่ว่ายังเรียนอยู่เลยก็คือ โดยปกติแล้วรูปถ่ายส่วนใหญ่ที่ Daily Bugle ใช้ในการพาดพิงถึง Spider-Man เนี่ย คนถ่ายก็คือตัวปีเตอร์เจ้าตัวเองนั่นแหละสำหรับวิธีนี้ก็เรียกได้ว่ามันเป็นวิธีปกปิดตัวตนที่แนบเนียน และอีกทั้งยังเป็นรายได้หลักในการหาเงินของตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ในสมัยก่อน เนื่องจากที่ว่าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่คิดหรอกว่า Spider-Man จะเซตฉากถ่ายขึ้นมาแล้วก็ส่งรูปของตัวเองไปให้กับบกที่ด่าตัวเองเป็นประจำ เป็นหลักการคล้ายๆกับคำพูดของอะตอมอีฟใน Invincible นั่นแหละที่บอกว่าถ้าหากว่าเราไม่คิดว่าฮีโร่อยู่ใกล้ตัวเรา มันก็จะไม่มีฮีโร่อยู่ใกล้ตัวเรา ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คงไม่คิดหรอกว่าตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ไล่ตามถ่ายรูป Spider-Man มาส่งให้กับบกเป็นประจำเนี่ยจะเป็น Spider-Man ซะเอง ก็เลยทำให้ไม่มีใครเอะใจนึกสงสัยว่าปีเตอร์จะเป็น Spider-Man หรือเปล่าว่าแม้ว่าบางซีนบางมุมของบางรูปมันจะดูเกินไปกว่าการที่คนธรรมดาจะสามารถถ่ายได้ก็ตาม แต่ว่าหลังๆปีเตอร์ก็จะมีข้ออ้างว่าเขารู้จักกับ Spider-Man แบบทางอ้อมนิดนึงคือ Spider-Man เห็นว่าเขาตามถ่ายตัวเขาประจำก็เลยรู้จักกัน หรือเรียกสั้นๆว่าปีเตอร์กลายเป็นตากล้องส่วนตัวของ Spider-Man ไปเลยก็ว่าได้ในยุคนึง เรียกได้ว่าเป็นวิธีการที่ genius มากเลยนะครับผมสำหรับการถ่ายรูปตัวเองแล้วยังได้เงินแถมยังปกปิดตัวตนได้อีกต่างหาก Spider-Man ในเวอร์ชันคนแสดงที่ใช้เทคนิคนี้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยก็คงจะเป็น Spider-Man ในเวอร์ชันของโทบี้แม็กไกวร์เพราะว่า Spider-Man สาม คนในยุคหลังเนี่ยตัวโทบี้จะเป็น Spider-Man ที่เข้าสู่ในช่วงวัยทำงานแล้ว แตกต่างกับอีกสองคนที่เด็กกว่าแล้วก็กำลังเรียนอยู่ และนี่เลยก็คือวิธีการปกปิดตัวตนและก็แก้ไขตัวตนแบบฉบับของปีเตอร์พาร์เกอร์สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันเลยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละวิธีที่ปีเตอร์เลือกใช้ถ้าเกิดไม่รวมวิธีการแก้ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงทั้งสองเวอร์ชันทั้งหนังทั้ง comic นะส่วนใหญ่แล้วหลักที่เขาใช้ในการปกปิดตัวตนก็มักจะมีความเกี่ยวข้องกับจิตวิทยานั้นเลยผมก็มีความรู้สึกว่ากิมมิคอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ที่เราได้กล่าวมาภายในคลิปนี้มันคือความคลาสสิกเกี่ยวกับเรื่องราวของ Superhero ที่เมื่อเราได้เห็นกิมมิคเหล่านี้แล้วเราก็จะรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของความเป็นฮีโร่แบบเต็มๆเลยนะครับแม้ว่าในยุคสมัยปัจจุบันนี้ด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอย่างที่ผมได้ย้ำนักย้ำหนาเลยเนี่ยมันก็อาจทำให้กิมมิคแล้วก็กลิ่นอายความคลาสสิกอะไรแบบนี้นะครับมันก็ห่างหายกันไปตามกาลเวลาซึ่งผมเองบางครั้งก็คิดถึงอะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจแหละว่าทุกๆอย่างมันก็ต้องเดินหน้าไปข้างหน้าไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นะครับดังนั้นแล้วในจุดนี้ก็เข้าใจแหละแต่ว่าก็คิดถึงนะเอาเป็นว่านึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง ฮีโร่เวิร์ส ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.